คุณคิดว่าน้ำดื่มตราเขี๊ยวเขียวทำอะไรได้บ้าง
วิธีที่หนึ่งรดน้ำต้นไม้
วิธีที่สองออกกำลังกาย วิธีที่สามหมอนรองนอน
วิธีที่สี่ปลุกเพื่อน
เจ็ด เจ็ด ไม่ตื่น วิธีที่ห้าไม้จ่ายย้อมแฟก
เอะ เฮือ อัคคีสาดแสง
วิธีที่หก ของแทนใจ
เขาต้องเหนื่อยมากแน่ๆเลย วิธีที่เจ็ด ยั่วผู้ชาย
วิธีที่แปดเพิ่มความสดชื่นให้กับตัวเอง
เก้า เอาไว้คลายเส้น เหี้ยมัน โอ้ย จัน
อังคารฉันชื่ออังคาร
อังคาร จะช่วยมานวดหลังให้ฉันทีสิ ฉันรู้สึกว่าฉันเมื่อยจัง
ได้ครับคุณบุญเลิศ
เอ้ยใจใจเย็นๆอังคาร
อะไรของคุณเลิศ
ค่อยๆก็ได้
คุณรู้สึกร้อนไหมคะ ร้อนไหมคะ
ไม่เคยร้อน ฉันว่าฉันเย็นๆ
สักหน่อยดีกว่าค่ะ
ฉันว่าฉันร้อน ใจเย็นๆ ฉันเหมือนเห็นดาวตกที่สายฟ้า
อันดับที่เก้า เอาไว้นวดหลัง
จัน
ฉันเสื่องคานนะ
อังคาร เอาขวดน้ำมันลวดหลังฉันทีสิ
ได้ครับคุณบุลเลอร์
เร็วๆ
ขอโทษขออนุญาตนวดหน่อยนะครับ รู้สึกผ่อนคลายไหมครับ ผมว่าคุณน่าจะร้อนนะครับ
ฉันฉันรู้สึกร้อนมากเลยตอนเนี้ยไม่รู้มันเพราะอะไรอ่ะ
ขออนุญาต
อะไรหรอ
รู้สึกเป็นไงบ้างครับสดชื่นมั้งไหมครับ
เปียกหมดเลยอะ
วิธีที่สิบ ดื่มดีๆเลยค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน กิจกรรมเยอะขนาดนี้ดื่มน้ำตราเขี๊ยวเขียวจะได้หายเหนื่อยค่ะ